สวัสดีค่ะ
ค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านชุมนุมปกฟ้า ประสงค์ราชสงเคราะห์ครับ
วันนี้จะมาสัมภาษณ์พี่ม.3 และเพื่อนๆป.6 กันค่ะ หนูน้องเนยและ
ผมน้องเกมครับ
ไปกันเลย สวัสดีค่ะพี่จ๋าสวัสดีค่ะพี่แก้ว สวัสดีค่ะ จบม.3 พี่จ๋าจะไปเรียนต่อที่ไหนคะ
เกาะโพช่วยงามค่ะ
และปิดเทอมนี้พี่จ๋าทำอะไรครับ
ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปคนต่อไปกัน สวัสดีค่ะพี่แก้ม จบม.3 พี่แก้มจะไปเรียนต่อที่ไหนคะ
เกาะโพถ้วยงามค่ะ
แล้วปิดเทอมนี้พี่จะไปทำอะไรครับ
ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านแล้วก็เขียนนิยายค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ไปคนต่อไปกัน สวัสดีค่ะพี่กิ่งแก้ว สวัสดีค่ะพี่ปิ่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จบม.3 นี้พี่กิ่งแก้วจะไปเรียนต่อที่ไหนคะ
ยีเทคค่ะ
แล้วปิดเทอมนี้พี่จะทำอะไรครับ
อยู่บ้านช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ไปคนต่อไปกัน สวัสดีค่ะพี่ปิ่น จบม.3 นี้พี่ปิ่นจะไปเรียนต่อที่ไหนคะ
ที่อีเทคค่ะ
แล้วปิดเทอมนี้พี่จะทำอะไรครับ
นอนเล่นอยู่บ้านค่ะ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านค่ะ
ขอบคุณค่ะไปคนต่อไปกัน
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะพี่เปา จบม.3 นี้พี่เปาจะไปเรียนต่อที่ไหนคะ
อีเทคครับ
ปิดเทอมนี้พี่จะทำอะไรครับ
มาช่วยงานที่โรงเรียนครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปคนต่อไปกัน เราจะไปสัมภาษณ์เพื่อนๆป.6 กันนะคะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะ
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 แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนีนนะคะ อยู่ป.6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโฟนะคะ อยู่ป.6 ค่ะ
และปิดเทอมนี้จะทำอะไรคะ
ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านค่ะ แล้วปิดเทอมนี้จะทำอะไรครับ
ช่วยพ่อแม่ขายของค่ะ พ่อแม่ของฉันขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ ถ้าทุกคนสนใจติดต่อได้เบอร์นี้นะคะ 0957921240 ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปคนต่อไปกันเลย สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ชื่อบิวอยู่ป.6 ค่ะ
ชื่อดาวอยู่ป.6 ค่ะ
แล้วปิดเทอมนี้จะทำอะไรคะ
เตรียมอ่านหนังสือสอบเข้าม.1 ค่ะ
แล้วได้เหรอคะ
อ่านหนังสือสอบเข้าม.1 ค่ะ เข้าโรงเรียนไหนเหรอครับ
สำนักพิทยาคาร เกาะโพช่วยงามค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปคนต่อไปกันเลย สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ชื่อฟาตินค่ะ ชื่อนัทค่ะ
ปิดเทอมนี้ทำอะไรคะ
เรียนศาสนาค่ะ
เรียนศาสนาค่ะ
ที่ไหนคะ
มัสยิดค่ะ
ที่มัสยิดค่ะ
แล้วจะไปต่อม.1ที่ไหนครับ
โรงเรียนบ้านชุมนุมปกฟ้าค่ะ
โรงเรียนบ้านชุมนุมปกฟ้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปคนต่อไปกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ชื่อแป้งอยู่ป.6 ค่ะ
แล้วปิดเทอมนี้ทำอะไรคะ
ช่วยแม่ขายของค่ะ
ขายอะไรคะ
ขายซูชิค่ะ
ขายที่ไหนคะ
ขายที่ตลาดนัดค่ะ และจบป.6 นี้จะไปต่อที่ไหนครับ เกาะโค้งด้วยงาน
ขอบคุณค่ะ พวกเราขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ